สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีรัน นิยายวายในดวงใจที่นำกลับมาอ่านใหม่เป็นครั้งที่สองนะครับ นิยายวายเรื่องนี้มีชื่อว่ามาเฟียที่รัก วันนี้ เดินทางมาถึงตอนที่สามสิบเก้ากันแล้วครับ ตอนนี้มีชื่อว่า จะหนีไปให้ไกลจากคุณ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้อีกครั้งอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงนิยายวายจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินกันด้วยนะครับ พี่จวงใช้เงินที่เธอมีส่วนหนึ่ง ยื่นให้กับผมก่อนจะออกเดินทาง ผมมองหารถแท็กซี่ที่จะไปจากที่นี่ จุดหมายปลายทางจากตรงนี้ ก็ไม่น่าจะไกลมากนัก เพื่อความรวดเร็ว เพราะมีหลายที่ที่ผมคิดเอาไว้ว่าจะต้องไป ก่อนอื่น ผม ต้องไปที่ที่ไกลก่อน แล้วจากนั้นค่อยไล่แวะกลับมาจนถึงจุดหมาย ปลายทางก็คือจุดนัดพบของเรา เยี่ยม น่าชื่นชมจริงๆ มันต้องอย่างนี้สิไอ้เฟิร์น แกนี่มันเริ่มฉลาดขึ้นแล้วนะเว้ย ซึ่งที่ที่ไกลที่สุดจากที่นี่ก็น่าจะเป็น ที่บ้าน เป็นอันดับแรก บ้านของผมที่มีกับผมแค่ป้าอยู่กันแค่สองคน แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเดากันว่า ป้าของผมจะอยู่บ้านหรือเปล่า และถ้าไม่อยู่ ป้าจะอยู่ที่ไหนกันนะ ป้าเป็นคนชอบทำงานไม่ชอบอยู่เฉยๆว่างเป็นไม่ได้จะหานู่นหานี่ทำไปเรื่อย ก็คงทำเพื่อผมนั่นแหละ ผมเองก็ติดนิสัยมาจากป้าไม่ชอบอยู่นิ่งๆการอยู่นิ่งๆมันเป็นเรื่องน่าเบื่ออีกอย่างเป็นคนจน ก็ต้องดิ้นรนปะ ไม่ได้รวยเหมือนใครบางคน อ๋อ ไม่เอาดีกว่า ผมไม่อยากคิดถึงเขาเลย คิดถึงแล้วมันทำให้ผม ไม่อยากกลับไป ถ้าผมไม่ใช่เพราะเป็นห่วงพี่จวงแล้วก็นะ ผมจะไม่ลังเลขนาดนี้เลย ให้ตายสิ ผมจะไม่มีวันกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเป็นแน่ ในตอนนี้ ผมได้มาถึงที่บ้านแล้ว ทุกอย่างในบ้านยังคงเหมือนเดิมและ ประตูบ้านล็อก โอ้ โอ้แม่เจ้า ป้าไม่อยู่เหรอเนี่ย ป้าไปไหนล่ะทีเนี้ย ผมตัดสินใจเดินเลาะไปตามกำแพงบ้านเพื่อจะงกหน้าไปหาเพื่อนบ้านหลังข้างๆ เผื่อจะมีใคร ตอบคำถามของผมได้บ้าง เอ๊ะ มีคนอยู่นี่นะ เออ ขอโทษนะครับ เห็นป้านอมไหมครับ พอดีผม เข้าบ้านไม่ได้นะครับ อ๋อ พี่นอมไม่อยู่หรอกจ้า ออกไปข้างนอกน่ะ เอ้า ไอ้หนูเฟิร์น ป้าแกเข้าไปหาแกที่หอพักโน่น เห็นบอกว่าแกงหน่อไม้ไปให้ อ๋อ ชิบหายละ บังเอิญแท้ๆ อ้าว นี่เรียนหนักมากเลยหรือเรา เห็นป้าแกบ่นว่าไปหาที่ไรก็ไม่เคยเจอ เจอแต่ อ๋อ ไอ้จอย ลาบปากมันทุกทีเลย ได้กินกับข้าวอร่อยๆตลอดเลยอะ ป้า ไปหาผมบ่อยเหรอครับ ใช่ พี่นอมชอบบ่นว่าฝันเห็นแก เขาบอกว่าในฝันน่ะ แกน่ะลำบากมาก เจอทีไรก็เอาแต่ร้องไห้ ป้าแกเลยคิดถึงหลาน แต่ไปทีไรก็ไม่เคยเจอ รีบตามไปสิ ไปตะกี้นี่เอง ขอบคุณครับนะ ผมรีบวิ่งไปทั้งน้ำตาก็ไหล โถ ป้าคงรับรู้ถึงแรงอธิษฐานจิตที่ผม ส่งมาถึงป้าทุกครั้งที่ผม ผมคิดถึงป้า รอหน่อยนะครับ ผมจะไปเจอป้าเดี๋ยวนี้แหละ ผมเดินเข้าไปที่หอพัก พบว่ามีจักรยานของป้าจอดอยู่จริงๆ แค่เห็นจักรยาน น้ำตาผมก็เริ่มคลอออกมาอีกครั้ง นี่เรากลายเป็นคนบ่อน้ำตาตื้น ไปเลยนะเดี๋ยวนี้ ป้าครับ ทันทีที่ผม โผล่พรวดเข้าไปที่ห้องโถงชั้นล่างของพี่จอยได้ ถึงแม้ผมจะยังไม่ทันเห็นว่าป้าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แต่ผมก็เรียกชื่อป้า ไปก่อนแล้วด้วยความคิดถึง พร้อมกับพุ่งตัวเข้าไป สวมกอดป้าที่กำลังเม้ามอย อยู่กับพี่จอย ยังออกรถ ป้าครับ โอ้ยตาเถนยายจี ไอ้เฟิร์น นี่แกหายหัวไปไหนมา โอ้ย แกเนี่ย จะเจอแกทั้งทีมันช่างยากช่างเย็นเข็นใจซะจริงๆมานี่สิมาให้ตีสักทีสิ นี่ล่ะครับป้าผม เจอทีไร ก็ใส่เป็นชุดๆเลย ดีใจจัง ที่ได้เจอ ผมจะไปไหนได้ล่ะครับ ก็ไปเรียนมานะสิ ผมพูดพร้อมกับมองไปทางพี่จอยที่กำลัง มองจ้องมา ที่ใบหน้าของผม เธอตาค้าง มองผมด้วยความ ตกใจ จะว่าไปแล้ววันนั้นที่คุณทีสามารถขึ้นไปอยู่บนห้องของผมได้ ก็คงเป็นเพราะพี่จอย ให้กุญแจกับคีย์การ์ดไปแน่ๆ แล้วนับจากวันนั้น ผมเองก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลย หลังจากนั้นพี่จอยก็หลบสายตาผมไปเลย ไม่กล้ามองหน้าผมอีกเธอกินอาหารที่ป้าผมทำมาให้ผมทุกครั้ง ที่ป้าของผมมาเยี่ยมแล้วก็โกหกว่าผมไปเรียนทั้งๆที่ความจริงเธอเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ ฮะ กล้าจริงๆ อ้าว ไหนนางจอยบอกว่ามีเรียนถึงเย็นเลยไง แล้วนี่โดดเรียนมาหรือ มานี่สิ แม่จะตีให้ก้นลายเลยเชียว โอ้ยโอ้ย เปล่านะคะป้า พี่จอย ก็ไม่น่าไปโกหกป้าเขาเลยนะครับ ผมหันไปมองหน้าพี่จอยอีกครั้ง ด้วยสายตาที่ดุเอาเรื่อง เออ <laughs> แหม ก็มันจำเป็นจริงๆ พี่ไม่มีทางเลือกนะเฟิร์น พี่ขอโทษนะ ไม่ครับ พี่จอยถึงกับหน้าเสีย เมื่อผม เอ่ยคำว่าไม่ออกมาเสียงเข้ม อะไรกันเฟิร์น หัดเป็นคนใจแคบอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คนเขาสำนึกผิดแล้ว เราเองก็สมควรให้อภัยเขานะ จะมาคิดมาแค้นกันทำไม ให้มันเสียเวลา ชีวิตคนเรามันสั้นนักนะ ก็เราไม่รู้นี่ครับ ว่าเขาสำนึกผิดจริงๆหรือเปล่า แล้วจะไปมัวนั่งคิดให้มันเสียเวลาทำไม เราให้อภัย บุญมันก็มาตกอยู่ที่เรา ใครจะเอาบาปไปกินก็แล้วแต่เขา จำไว้นะลูก ครับป้า ผมสวมกอดป้าอีกครั้ง ทั้งที่ป้าไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ ว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรกัน แต่ป้าก็ปลูกฝังจิตใจที่งดงามให้กับผมเสมอ บางทีผมยังเคยนึกเลยว่า ผมจะเป็นคนดีเกินไปหรือเปล่านะ เลยมีแต่คนจ้องจะทำร้ายผมอยู่เรื่อย แต่ป้าก็เคยบอกอีกว่า อย่าท้อที่จะเป็นคนดี มันถึงทำให้ผมเข้มแข็งอยู่ได้ เมื่อนึกถึงคำสอนดีๆต่างๆนานาของป้าขึ้นมา ถ้าอย่างนั้น มันคงเป็นผลของความดีที่ผม สะสมมาอยู่บ้างละมั้ง ในวันนี้ สวรรค์ถึงได้ยังทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ผมได้กลับมาเจอป้า แล้วจะต้องทำบุญด้วยอะไร จึงจะหลุดพ้นออกจากเงื้อมือของคุณล่ะ ชิโคปิอัต จบตอนสั้นๆของนิยายวายที่มีชื่อว่ามาเฟียที่รักลงไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่อดใจรอฟังไม่ไหวยังมีนิยายวายเรื่องอื่นให้กดเข้าไปรับฟังนะครับ และก็นิยายวายเรื่องนี้ที่อ่านจบไปแล้วในรอบแรกก็ยังมีให้กดเข้าไปรับฟังกันได้เลยทันทีนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังก็กดเข้าไปฟังที่ปริยวิศว์อ่านไว้จนจบแล้วในเพลิสมาเฟียที่รักกันได้เลยนะครับ หรือใครฟังรอบแรกไปแล้วอยากจะฟังรอบสองก็โปรดติดตามรับฟังตอนใหม่ได้ในวันถัดไปนะครับ เอาไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ